จะติดกล้องเขาแล้วระวังนะ อ๋อ
ใช่ครับก็เท่าที่เห็นด้วยตาเนี่ยตอนนี้คลองในกรุงเทพสะอาดขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ เพราะว่าอย่างเช่นอย่างคลองโอ่งอ่างเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือขยะจะเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ขยะไม่ค่อยมีแล้วแล้วก็น้ำก็ใสขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยน้ำจะดำเลยแต่ตอนนี้เริ่มจะกลับมาสวยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ค่ะก็วันนี้ก็คือดีใจมากเลยค่ะก็คือว่าที่กทมเนี่ยมีโครงการแบบนี้เพราะปกติเคยเดินสำเพ็งเคยเดินเยาวราชอยู่แล้วก็ผ่านคลองตรงเนี้ยบ่อยมากแล้วก็จะเห็นว่าน้ำน่ะเน่าเยอะแล้วก็แบบ พื้นที่ตรงเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะคะแต่ว่าการที่กทมอะค่ะเอาตรงเนี้ยมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีตลาดนัดด้วยเนาะแล้วก็มีการพายเรือตรงเนี้ยข้อดีของตรงนี้เลยคือพายเรือฟรีด้วยอะคือปกติการพายเรืออย่างเงี้ยเขาต้องเสียเงินแต่ที่เนี้ย
เดี๋ยวให้ลงได้ครับ พยายามเช็คนี้ไว้
66 อยู่บริเวณนี้ไหมครับ
เอามือครับ 7ในการเตรียมการของเราวันนี้ภารกิจของเราก็คือเราก็จะมีเอาเรือมาทั้งหมด15ลำนะครับมาให้บริการกับประชาชนนะครับ การเตรียมการของเราเราก็จะมีมาตรการนะครับเรื่องของเสื้อชูชีพนะครับมาตรการป้องกันโควิดเนี่ยเราก็จะมีการฉีดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะ ล้างมือกับ ผู้ที่มาใช้บริการเราเนี่ยก่อนที่จะลงใช้บริการนะครับหลังจากนั้น